ป่นชุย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  บีบมะนาว อืม เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ โอ้โห ต่างแดนได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะคะ สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆมาเก็บผักแบบไม่ได้ตั้งใจ มาให้อาหารไก่ นึกได้จะเที่ยงแล้วเก็บผักไป อ่อมปูกินดีกว่า ไม่ได้เอาอะไรมาเลย ถอนก่อนถอนเรดิตเมื่อวาน อันตรงไหนที่มันเหี่ยวเหี่ยว ไปอ่อมปูกิน <laughs> ใช่ปูเปล่านะ เคยซื้อมาแต่ไม่รู้ว่าอันเดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน ไม่รู้จะกินผักอะไรนะอันนี้ก็มันจะแก่แล้ว ถอนไปโอ้ย อันนี้ก็ เริ่มแก่แล้ว ไอ้ หอมนี่ เอาไว้เอาทำพันธุ์ปีหน้า ต้นหอมต้นหอม นี่มีหัวแล้ว เอาไปถอนไป หน่อยนึง เอาไว้ให้มันแก่แล้วถอนออกตากแดด แล้วมาปลูกอีกได้อีกรอบหนึ่งนะก่อนยายกลับเมืองไทยคิดว่านะลองดู เดี๋ยวมันต้นมันตายก่อนนี่นี่ตายแบบนี้ แล้วก็ถอนมาตากแดด แล้วก็ปลูกใหม่ เนาะเพื่อนนี่ขยายใหม่ เห็นไหมได้ตั้งหลายอันนี่ เนาะเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู ไปเอาผักชีหน่อย อันนี้ก็ออกดอกเต็มเลย ลาบปูลาบปู เดี๋ยวไปกินกัน เอาผักหน่อย กรอบดีคิดถึงเมี่ยงอีกแล้วนี่ อยากกินเมี่ยงอีกแล้ว ขบสลัด ไปเก็บไปเยอะก็กินไม่หมด เอาผักชี จะเก็บสตรอเบอรี่ก็ ยังลังเลอยู่ จะเก็บหมดเลยนะ เก็บหมดเลยก็ต้องไปทำแยม ไม่รู้ว่าเย็นนี้เขาจะ ไปเดินเล่นกันหรือเปล่าถ้าเดินเล่นใหญ่ก็ ไม่ว่างกลัวทำไม่ทัน ปลูกใหม่ <laughs> ดูแรง <laughs> ไม่ว่าปลูกอะไรนะต้องให้ให้เป็นหน้าของมันนะถ้าไม่เป็นหน้ามันจะไม่สวยเหมือนถั่วลันตงลันเตาเนี่ย ถ้าจะปลูกตอนนี้ไม่สวยแล้วนะ ถั่วลันเตา ยายเคยปลูกรอบสองไม่สวย โอ้โห สตรอเบอรี่ก็ต้องการน้ำมากเลย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จมารด รดน้ำกลางแดดดีกว่า ไปเพื่อน อ่อมปู ลาบปู นี่ ของเด็ดเราไม่มีเอ่อผักชีฝรั่งเอาสาระแหน่อันนี้ที่มาลัยให้ยายมาใบมันยาวๆอันนี้ของยายพรที่ยายเอามาใบสั้นๆเอาใบสั้นๆดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวดมกลิ่นก่อนมันหอมเหมือนกันไหมเด็ดอันนี้ไปด้วย เอาไปแยกดูว่ามันเหมือนกันไหม อันนี้ของเราเอามาจากเมืองไทยนะคะใบสั้นๆปอมๆอืมว้าย กินกับส้มตำก็อร่อยเด้อนี่ พูดถึงแล้วก็อยากส้มตำได้นี่ เข้ากันไหมอ่ะปกติใส่ผักชีฝรั่ง ไม่มีผักชีฝรั่ง พูดแล้วก็มาเด็ดไอ้นี่หน่อย <laughs> เด็ดอันนี้หน่อย เด็ดจน เกลี้ยนนะ ไป มาเพื่อนๆนี่หั่นผักเรียบร้อยล้างผักเรียบร้อย ถ้าไม่ใช่ออมปูจะเป็นยังถ้าไม่ใช่ <laughs> น่าจะใช่แหละยายเคยซื้อมาแล้วทีหนึ่ง ยายนึกว่าน้ำปูแต่ผลสุดท้ายมันเหมือนกับเหมือนกับปูที่เขาต้มแล้วก็กรองไว้น่ะแต่ไม่รู้ว่าอันเดียวกันเปล่าเดี๋ยวมาแกะดูกัน นี่หั่นผักรอเรียบร้อย ใช่เปล่า อีกอันหนึ่งมันเป็นรูปกุ้งอันนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมารอดูกัน นี่รูปกุ้ง อืม ใช่แหละ นี่ อือหือ อืมเขาปรุงรสมาแล้วเนาะ โอ้ย นี่เพื่อนๆ ไม่ต้องไป ไอ้นั่นเลยนี่ ว้าย มันแผลบเลย มันก็อร่อยนะ ยายขออุ่นหน่อยนึงนะคะ อุ่นแล้วก็มาปรุงรส มันคนๆ ใส่น้ำหน่อยนึง นี่นะคะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อย น้ำปลา เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาใส่พริกป่น ใส่มะนาวนะคะ อือหอม ใส่พริกป่น ชุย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  เสร็จ บีบมะนาว ใส่เครื่องเคียงลงไป เสร็จ ลาบปูนะคะ ลาบปู โอ้โห เพื่อนๆ คุ้มอยู่กระปุกหนึ่ง ไม่รู้เท่าไหร่นะ ไม่ถึงร้อยเลย คิดว่านะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ โอ้โห ต่างแดนได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะคะ ข้าวสวยร้อนๆ อ่อมปูนา เอ้ย ลาบปูนา มากินกัน กินในบ้านนะคะ นอกบ้านไม่ได้ เสียดายเด้ เสียดายวิวสวยๆนอกบ้าน ลมแรงเพื่อน อืม ถ่ายคลิปไม่ได้ลมแรง นะ